เดี๋ยวลองบิดนะ กราบสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมมา run-in นะครับนะโนวา นะครับวันนี้จะไปสนามวิบากครับที่ชัยปราการ แล้วก็ถือว่าขี่รถไป run-in เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาขี่แต่ผมขี่หมดไปสองถังนะเมื่อกี้ก็เพิ่งเติมนะครับโอ้โหน้ำมันโคตรเปลืองอ่ะตกลิตรประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาทร้อยสี่สิบบาทบาทนะครับรวม autolube ครับเพราะว่าผมใช้ เอ เจ็ดสี่เจ็ด นะครับลิตรหนึ่งก็พันแปดแล้วครับ autolube นะครับสองทีอ่ะแล้วก็น้ำมันก็เป็นออกเทนนะฮะ ก็ลิตรละประมาณร้อยครับ นะ รวมกันก็ประมาณตกลิตรละร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า autolube แพงมาก นะครับ เหนื่อย เหนื่อยแป๊บนึงคืออากาศร้อนมากครับวันนี้ครับก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะเลยแล้วก็วันนี้ร้อนจัดเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวมาขี่ โนวา run-in กันนะครับก็ไม่ได้ถือว่าขี่ไวนะครับแต่จะ run-in แต่ เท่าที่ผมลองขี่มานะ มันยัง ยังต้องไล่อีกนิดนึงครับยังไม่ลงตัวครับเพราะว่าเหมือนกับน้ำมันมันหนาไปเดี๋ยวลองดูอาการกันแล้วกันนะฮะ อาการมันแปลกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมล้างรถเมื่อวานด้วยกลัวน้ำเข้าคาบูแบบปุ๊บปุ๊บก็เลยไม่ไม่อยากจะแกะนะเดี๋ยวจะแกะทีเดียวฮะ นะ อ๋อ ร้อนนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คืออุณหภูมิครับอากาศ ภายในหม้อน้ำนะครับนะขาออกก็อยู่ที่หกสิบสองเมื่อกี้ก่อนที่ขี่ตอนร้อนๆก็ประมาณ แปดสิบกว่านะครับ เนี่ยฮะ มันยังไม่ค่อยเสถียรนะเราขี่ครับมันงืดงืดงืดอ่ะ เดี๋ยวก็ลองขี่ไปครับ มีหกเกียร์นะครับตอนนี้โนวา โนวาผมมีหกเกียร์นะครับเพิ่มมาหนึ่งเกียร์แล้ว เนี่ยครับมันล้อลอกเนี่ยครับดูอาการ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวต้องไล่นมหนูใหม่ นี่น่าจะเกียร์สี่นะไม่มีบอกเกียร์เลยแต่ขี่นิดเดียวได้ร้อยยี่สิบละเพราะไมโนวาน่าจะอ่อนประมาณสี่สิบหกสิบเลย <laughs> น่าจะอ่อนประมาณสี่สิบครับ เดี๋ยวลองบิดนะ ประมาณนี้ฮะ ขึ้นร้อยหกไวมากครับ แต่ก่อนเครื่องเดิมแม่งยังช้า แต่ต้องรอ run-in นะครับไม่กล้าแช่เพราะว่ามัน รถมันใหม่อยู่ฮะ <laughs> เดี๋ยวกลัวลูกติด แต่ก็พอซัดได้ซัดยกซัดยกอะไรประมาณนี้ฮะ แต่เวลาเปิดที่เกียร์สี่ห้าหกเนี่ยมันเปิดไม่ได้เลย รถจะแบบบวมๆครับเหมือนกับน้ำมันมันเกินอ่ะ เนี่ยครับ ก็ run-in ไปก่อนนะไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเรายังยังไม่เครื่องมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขี่ไปก่อนหนาๆไปก่อน เพราะว่าอากาศจริงๆเขาจูนมาที่ประมาณร้อยสามสิบมั้งร้อยสามสิบห้ามั้ง นะครับนมหนูนะไม่รู้ว่า น่าจะวัดเป็นร้อยสามสิบกว่านะเพราะว่าอากาศ อากาศ อากาศที่นู่นกับที่นี่ไม่เหมือนกัน อากาศที่เหนือมันจะแบบ พื้นที่มันสูงนะครับพื้นที่มันสูงเวลา ใครทำรถแรงนะจบจากที่นู่นมานะมาวิ่งที่นี่นะดับหมดนะ <laughs> นะฮะ รถหายไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะนะเอาเรื่องกันนะ ต้องไล่ดีๆครับทางเหนือไล่ยากครับเพราะว่าอากาศมันความชื้นอะไรมันไม่คงที่เหมือนทางภาคกลางภาคใต้ครับ อากาศบนดอยน่ะมันมันแปรปรวนนิดนึงนะครับพื้นที่สูงด้วยบางวันก็หนาวบางวันก็ฝนตกเนี่ยครับบางวันก็ร้อนนี่ครับ แต่ร้อนในพื้นที่สูงครับ <laughs> ก็ยังต้องใช้นมหนูเล็กกว่าทางนู้นอยู่ดี นะครับก็เลยแบบรถรถทางเหนือน่ะก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีใคร แรงเท่าไหร่นะครับต้องไปวัดจีแถวแถวแบบ พื้นที่แบบเรียบๆครับตรงๆเนี่ยครับ ทางเหนือก็หลักๆจะเป็นวิบากมากกว่าครับนะ ก็อย่างที่ผมไปดูเนี่ยทางเหนือจะดังเรื่องวิบากเพราะว่าเขาดอยอะไรอะไรเยอะป่าเยอะนะครับแล้วก็ทางทางมันมัน ทางมันมันมันเยอะ นะฮะ ทางตรงนะเขาไม่ค่อยเล่นกันมีแต่ผมนะมาเล่นนะผมก็งงอยู่จริงๆผมว่าชอบวิบากเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยหมอนรองกระดูกผมไม่ได้แล้ว ผมลองมาดูผมปิดเรียบร้อยแล้วขี่วิบากไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับก็ไม่สามารถกระแทกหลังได้ครับ วิ่งก็ยังวิ่งไม่ค่อยได้เลยนะครับยกของหนักไม่ได้เงี้ยฮะ นอนผิดท่าก็ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวค่อยๆปล่อยให้มันได้ประมาณเนี้ย เฮ้ยแม่เลยวะแม่มาตรงนี้ใหม่เนี่ย <laughs> เจอแม่เฉยเลย วิ่งไม่ได้เลย หรือว่าน้ำเข้าวะ อันนี้นี่วิ่งนิดเดียวนะร้อยสี่สิบแล้วที่หาย ร้อยสี่สิบอย่างไวอ่ะ ร้อยหกก็จมแล้วเกียร์สี่ก็ได้จมร้อยหกแล้วหน้าไม้นะแต่ จี พี เอส ว่ากันอีกเรื่องแหละ โอ้อุณหภูมิแปดสิบแล้วครับ เหมือนจะดังปลายท่อมาดังก้านไม่รู้ว่ากูงงไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนนะดูเข้าตรงไหนว่ากูก็ลืมสนาม ต้องไล่ต้องไล่อีกนิดไล่เยอะอยู่ มันขี่ยังไม่สนุกนะสำหรับตัวผมนะ อาการมันโอ้อักโอ้อักแล้วก็รถมันสะดุดนะครับผมไม่รู้ว่า <laughs> อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยน้ำมันจะเข้าคาบูหรือเปล่า <laughs> เพราะเมื่อวานล้างรถไง นะก็ยังไม่ได้เปิดเพราะว่าคาบูมัน มันออกออกยากอยู่นะมัน มันไม่เหมือนเวฟอะออกง่าย โอ้โอ้โอ้เฮียตัดหน้าซะด้วย โอ้โหเฮียข้ามถนนไม่ดูเลย โอเค ซื้อน้ำเหรอ
น้ำไหน
เนี่ย
รถไปถูกก็หน้าว่ากอ่ะ
แล้วก็ซื้อในสนามก็ได้ โอเคตอนนี้เราก็ เข้ามาในซอยนะครับก็ไปเฉยท่อกู <laughs> ถนนมันคูขาในซอย เดี๋ยวท่อ ท่อบวมนี่ลำบากเลยนะท่อบุบท่อบุบบวมหรือเปล่า ภาคอะไรวะเรียกบวมภาคเหนือนะ ท่อบุบท่อบุบเปล่า ท่อบุบเปล่าไม่บุบ ยังเหลือเพราะว่าอัดน้ำมันโชคเพิ่มไปฮะ เนี่ยครับมันโอ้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  ขี่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะวัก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 นะครับ <laughs> บ้วนน้ำมัน โชคหลังก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะมันก็เนี่ยมันมันจะ ยุบเยอะไปหน่อยเพราะว่ามันเสียแล้วข้างหลังอะ ถ้าเปลี่ยนรถก็จะนิ่งขึ้นนะ แต่เวลาขี่สั่นนะสั่นขึ้นมือสั่นอะไรเนี่ย นะรถอย่างสั่นเลย ไม่รู้ว่าเฟรมแดดมันเป็นหรือเปล่า แต่มาใส่โนวาโนวาเครื่องเดิมก็เป็น เราต้องต้องแก้แก้ปัญหาเครื่องสั่นนั่นแหละ มันสั่นขึ้นมือฮะสั่นขึ้นมือขึ้นเท้าเนี่ย แต่มันก็สั่นสั่นพอๆกับโนวาเลย เวลาขี่ถ้าแช่นานๆนี่ไม่ไหวนะ มือชาแล้วเท้าชาหมดแล้ว ก็ที่ผมวัดไม้เมื่อวานนะขี่ ประมาณอุ้ยโดนละกูไอ้เหี้ยท่อไอ้สัตว์เรียบร้อยไอ้เหี้ยบวมละกู เรียบร้อย เสียงหวานจัดเลยท่อ ชิบหาย ขี่เมื่อวานก็ขี่เบาๆเนี่ยประมาณแปดสิบนะครับ เดินเบาเนี่ย หน้าไม่รถปกติคือแปดสิบ ไอ้เชี่ยท่อไปแล้วเนี่ยอยากจอดดูชิบหาย โอ้โหหลุมโค้งเมื่อกี้เอง เนี่ย run-in เขาบอกว่า run-in ยังไงฮะก็ run-in เบาๆนะ ให้เครื่องมันทำงานนะนะทำงานไป ให้วัสดุใหม่มัน มันไม่แน่นเกินจนเกินไปครับตอนนี้มันเรา overhaul เครื่องใหม่ไงมันก็แน่นนะครับ ลูกสูบฟิตเสื้อฟิตไงเราก็ขี่ให้มัน ให้มันสึกหรอนิดนึงนะฮะง่ายๆนะครับ สึกหรอปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะถ้าเวลาเรา ประกอบมาแล้วมันเราซัดเลยเนี่ยบางทีลูกสูบมันขยายอะฮะ ลูกสูบมันขยายนะครับเกิดความร้อนเนี่ยฮะ การเสียดสีมันเยอะการเสียดสีเยอะครับ มันก็ต้อง จะเกิดลูกสูบติดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็เลยต้อง run-in ก่อนเพื่อให้ รถเนี่ย พวกเศษเหล็กเศษอะไรให้ให้ให้มันให้มันลื่นอ่ะให้เครื่องมันลื่นนะฮะ นะก็ซัดได้ปกตินะครับ แต่ถ้า run-in แล้วมันลื่นแล้วก็ขี่ ขี่ไปแล้วเงี้ยฮะ ขี่ run-in หมดแล้ว ก็เราไปซัดแล้วมันติดเนี่ยอันนี้ก็อยู่กับ อยู่ขึ้นอยู่กับ กับการประกอบเครื่องนะครับการจูนการไล่รถการการไล่เครื่องนะฮะ นะฮะ ถ้ารถมันสมบูรณ์นะครับมันอย่างพวกพวกรถลีดผมอะถ้ารถสมบูรณ์อะ ขี่ยังไงก็ไม่ติดครับ <laughs> โอ้โหรถลีดตอนแรกคิดว่าโอ้โหขี่รถลีดนี่แม่ง ต้องติดง่ายครับแต่ผมขี่มาเป็นพันโลนะยังไม่ติดเลย ถือว่าคุ้มคุ้มรถลีดคุ้มแต่รถลีดอะหมดค่าทำเครื่องก็ประมาณสี่หมื่นละ <laughs> คันนี้สามหมื่นอะ เอาเรื่องอะนะ น่าจะเป็นคาบูแท้นะครับแล้วก็กล่องไฟแล้วก็จะมีอะไรท่อนะครับที่จะแพง ที่เหลือก็ไม่แพง ก็เป็นค่ามือค่าอะไร โอ้ถึงแล้วครับคนยังเยอะฝุ่นยังเยอะ กูก็เพิ่งล้างรถซะด้วยโอ้โหถึงแล้วครับผมคนเยอะชิบหาย เดี๋ยวดูไปอยู่ไหนครับไม่มีลมด้วยครับมันเป็นบ่อดินนะฮะ ไอ้ดกต่อขึ้นเรียบร้อย <laughs> ต่อขึ้นตะกี้ อ๋อจ้ะ โอ้โหทางวิบากกูลำบากเลยกู ท่อกูจะไหวไหม ท่อไม่ไหวแล้วฮะ ดูครับงานวิบาก เดี๋ยวดูก่อนเขาอยู่ตรงไหนวะกูก็ไม่รู้นะ <laughs> มาถึงแล้ว ครับนี่ครับ ว่าอย่างเป็นรอย <laughs> ควาดตะเกีย ถึงแล้วประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายครับไปไกลว่ากันครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ